ทำอะไรกัน กินข้าวเสร็จแล้วทำอะไรกันคะ เสยเลยจ้ะทุกคน เพิ่นกินเม็ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปอยู่ในหม้องนอนละ อยู่ในสันทั้งเทิงก็มีด้วยจ้ะ คุณอยู่ทั้งเทิงคุณ อยู่ทั้งใต้ก็มีจ้ะ แลนกันอยู่ ให้อาหารไปแล้วเด้อจ้ะทุกคนเด้อ ก็เลยมาเล่นนำเพิ่น มาคุยเล่นนำเพิ่น ว่าไงกินอิ่มหรือยัง อ้าวยังกินอยู่ปะยายนี่ กินอิ่มหรือยัง มื้อนั้นเพิ่นพากัน เอ่อ กัด มันมีหม่องหนึ่งที่มันเป็นตะข่ายพลาสติกเด้อค่ะ พากันกัดออกไป ออกไปเบิดซุโต บัดนี้หายไปตัวหนึ่งจ้ะทุกคน ก็เลยสมาชิกก็เลยต้องลดลงไปตัวหนึ่งเด้อจ้ะทุกคนเด้อ ยังบ่ทันเห็นเพิ่นมาเลยจักไปไสตกน้ำบ่ เหลือเท่าใดก็เลี้ยงเท่านั้นแหละเนาะจ้ะทุกคน ว่าไงพี่ดำ อุ้ย กินผักบุ้งเป็นตาแสบคัก เอาผักบุ้งมาให้เพิ่น ไปเก็บวังหันละจ้ะ เสียงยำดังดังเลยจ้ะทุกคน อ่ะหวัดดีหวัดดี ถ้าจะโชว์ก็หวัดดีหวัดดีลาเต้หวัดดี ลาเต้หวัดดีหวัดดีใหม่แล้วเมื่อกี้ไม่เห็น หวัดดีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลาเต้นี่หล่อที่สุดเลย อันนี้เป็นกระต่ายตัวผู้เด้อจ้ะ ของเหลนจ้ะเพิ่นตั้งชื่อว่าลาเต้ เพราะว่าเพิ่นว่าสีมันคือสีกาแฟ ลาเต้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตั้งชื่อลาเต้ กินข้าวแล้วล่ะจ้ะ ขึ้นไปอยู่ช่องไผช่องมันค่ะ ทั้งเทิงก็มี กินผักก็มี ฟังเสียงหยำเด้อจ้ะทุกคน โอ้ย เสียงหยำผักบุ้งจะมันเป็นตาแสบคัก ปาด ดังกับกับกับ ผักสดจะผักสด ผักสดสด สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ